ครับผมรุชิภาธนพัฒนชัยทัศน์คิวครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ที แอล เอช Global Citizen ครับ
พี่มนนะคะกฤตการสกลเกียรติทำงานอยู่ที่บริษัท Generali ประกันชีวิตตำแหน่งผอ.ค่ะ
ค่ะ ชื่อการศิรีจาตุพรพิพัฒน์ค่ะ ก็เพิ่งเรียนจบจากจีเหมย University ประเทศจีนค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นติวเตอร์สอนภาษาจีนอยู่ค่ะ
ชื่อกฤษนะคะ ชื่อจริงก็มนัสนันสุชาติกุลเวชค่ะ ช่วงนี้ก็ทำรีวิวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็น YouTube บ้างนะคะ อันนี้ก็ลองติดตามดูค่ะ
ดิวนะคะ ตอนนี้ก็แบบอยู่เบื้องหลังเหมือนถ่ายทำยูทูบเบอร์ให้กับพี่คนหนึ่งอะค่ะ แล้วก็แบบทำ TikTok กันสนุกๆอะค่ะ
หมอเบสนะคะทันตแพทย์หญิงนิชาพันธุ์พืชค่ะ ปัจจุบันประจำอยู่ที่โรงพยาบาลและคลินิกทันตกรรมทั่วไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
นึกถึงทุเรียน
คิดถึงทุเรียนค่ะทุเรียนที่เหลืองๆ
ทุเรียนแน่นอน
ก็ทุเรียนเลย
ก็ต้องทุเรียนอย่างแรกเลยค่ะ เพราะว่าชื่อมันคล้ายคลึงกันมาก
เราเห็นใน King Power เราก็เลยรู้สึกว่าทุเรียนมันเอาไปทำสกินแคร์เนี่ยเขาทำยังไง แล้วเขาใช้จากไหนทำอ่ะเพราะว่าทุกคนจะติดว่าทุเรียนต้องมีกลิ่นใช่ไหมแต่เขาบอกไม่มีกลิ่นเราก็เลยอยากรู้
มีเพื่อนที่รู้จักกันแนะนำให้รู้จักค่ะ
รู้จักมาจากพี่สาวค่ะ
คุณอาใช้มาก่อนค่ะ แล้วก็มาแนะนำให้ใช้
เขาบอกว่าไม่มีกลิ่นอยู่หน้าซอง ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรดีอ่ะ
เพราะว่าเราเชื่อถือจากคนที่แนะนำเรามา
ก็เห็นพี่ที่สนิทกันนะคะใช้
เปิดอย่างแรกคือหน้าซองเนี่ยเขียนว่าปราศจากกลิ่นทุเรียนเนาะ
ชอบ Product ตัวแรกของเขาเป็น Max Sheet เนาะเราใช้ไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าหน้าเราเด้งขึ้นเรารู้สึกว่าหน้าเราแบบมีน้ำมีนวลขึ้น
ก็รู้สึกว่าแบบให้ความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าผิวเราฟู
มันดีนี่หน้าที่แบบเป็นสิวอุดตันอ่ะมันก็ดีขึ้นนะแล้วก็รูขุมขนที่แบบกว้างมันก็เล็กลงอะค่ะ
หน้านิ่มขึ้นจริงๆหลังจากใช้นะคะ ก็คือหลังจากมาร์กไปได้ สามสิบ นาทีเนี่ยพอออกก็รู้สึกว่าหน้าขาวขึ้น
อืม ผมเลย cleansing แล้วกัน เพราะว่าผู้ชายไม่ค่อยใช้ และเป็นสิ่งที่ผมก็ไม่เคยใช้เลย จนได้เปิดใจลอง แล้วมันทำความสะอาดหน้าเราได้ดีจริงๆนะ
ตอบไม่ได้เลยค่ะเพราะชอบทุกตัว
คือตัวนี้ค่ะ มาร์คชีต
ตัวนี้เลยค่ะที่ชอบมากใช้แล้วรู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ
ชอบตัวมาร์กตัวนี้ แล้วก็ตัว cleansing ตัวนี้ค่ะ
ไม่รู้เปลือกไหม หรือเนื้อทุเรียนดอกใบหรือเปล่า เพราะตรงนี้มีใบ
ครั้งแรกที่พี่ได้ยินเนี่ยพี่เข้าใจว่าทำมาจากดอกทุเรียน
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ขอเดาแล้วกันค่ะ น่าจะเป็นผลของทุเรียน
เฮ้ยเม็ดหรือเปล่าหรือว่าเขาเอาดอกไหม หรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
น่าจะมาจากเนื้อเพราะเนื้อมีเยอะมากหรือไม่ก็มาจากเม็ดแน่เลยหรืออาจจะเปลือกก็ไม่แน่ใจค่ะอะไรแต่ว่ารู้ว่ามาจากทุเรียนน่าจะดีแน่นอน
ไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจว่ายอดอ่อนเนี่ยมันคือใบทุเรียนเนาะที่มันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นมาส่วนตัวนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ก็น่าจะเป็นยอดของต้นไม้
พอพูดถึงยอดอ่อนยังไม่รู้จักค่ะ
พอดีที่บ้านมีสวนทุเรียนตอนเด็กๆนะคะก็จะรู้จักก็มันเป็นยอดที่แตกออกเป็นยอดอ่อนนะคะเป็นยอดแบบเหมือนต้นแบบแตกใบอ่อนอะไรเงี้ยมันก็คือใบอ่อนของต้นทุเรียนนะคะ
รู้จักนะคะที่ที่เห็นจากต้นแต่ว่าไม่เคยเจอแบบเอาออกมาเห็นกับมือหรืออะไรเงี้ยแต่ก็คือเห็นตามต้นว่าจะมียอดอ่อน
ผมอยากให้เปิดใจลองเถอะ
ใช้ได้เลยค่ะเพราะพี่เองเนี่ยได้ลองมาแล้วแล้วพี่เชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆค่ะ
ตอนแรกอาจจะเหมือนเพื่อนๆไม่กล้าใช้แน่นอนอยากให้เพื่อนลองดูค่ะตัวนี้อาจจะเป็นตัว product ที่อยู่ในใจของเพื่อนๆเหมือนเราทุกวันนี้ในครอบครัวว่าพี่น้องทุกคนตอนนี้ใช้หมดเลยค่ะ
ลองเลยค่ะ
อยากให้คนไทยเปิดใจลองนะคะ ไม่จำเป็นต้องกลัวว่ามันจะมีกลิ่น เพราะว่าทาง Durrianar ทำมาไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาได้ดีจริงๆ เขาดึงส่วนผสมของตัวทุเรียนเนี่ยตัวสำคัญสำคัญมาไว้ในผลิตภัณฑ์ของเขาเรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้เปิดใจลองกัน
Product of Thailand ไม่แพ้ชาติไหนในโลกครับ